สนับสนุนโดย Nash Hill Cream ครีมรักษาส้นเท้าแตกเห็นผลหลังการใช้ ผลิตภัณฑ์ Fresh and Soft Roller Coaster มันฝรั่งแผ่นเรียบและครันชี่รสสาหร่ายญี่ปุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ค่ะและบัดนี้นะคะได้เวลาแล้วที่เราจะมาท้าประลองศึก
เพราะอยากจะเห็นทุกบ้านรักกันให้คึกคัก
รักกันให้ลึกๆ
ใน
ศึกสองบ้าน เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อ
หัวหน้าครับวันนี้น้องสาวของหนูคนนี้เนี่ยมีผลงานร่วมกับหนูมาตั้งแต่เด็กๆแปดขวบเก้าขวบเคยแสดงละครด้วยกันแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ด้วยด้วยด้วย
จริงป่ะ
ด้วยเข้ามากับเราด้วยมา
แต่พี่เป็นแม่นะ สวยขั้นเทพ
ใช่แล้ว
เคยได้ยินแม่หล่อขั้นเทพแต่นี่เนี่ยสวยขั้นเทพ
ว้าว
พระเจ้า
ชื่ออะไรครับ
Impossible เป็นไปไม่ได้
อ้าว
ในจักรวาลนี้นะฮะเลขาของผมสวยที่สุดครับ เออ
คุณบอกเขาสวย
เออ ถูกต้อง
สวยที่สุดในจักรวาล
ครับผม
แทนที่จะปฏิเสธโอ้ไม่หรอกค่ะพี่ตั๊กหรืออะไร
เออ
นั่นสิคะ
เพราะว่าชีมั่นใจไง
ถูกแล้วมั่นใจถูกแล้ว
เรื่องดีๆต้องเอาเข้าตัวเราไว้
ถูกต้อง
เดี๋ยวผมจะพาออกมาวัดความสวยกันเลยดีกว่า
อ้า
อ่า
นะฮะ
วเลยค่ะ
ขอเชิญน้องขวัญอุษามณีคุณแม่และก็น้องปาล์มครับ
เย้
ครับ เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าท้าประชันเลย
หยุดกรี๊ดกันก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งฮะนี่แม่น้องขวัญเหรอฮะ
เอาเลย
ใช่
พูดเป็นเล่นนะ
เออ แม่พี่ตาให้หนูถามแม่มีไลน์ไหม
ทั้งไลน์เขาแอบเขาแอบ
ช่างคิดนะเนี่ย
นี่น้องขวัญนะคะน้องขวัญ
อันนี้เพื่อนขวัญเพื่อนสนิทขวัญชื่อปาล์มค่ะ
คบกันมานานแล้วยังคะ
อ๋อน้องปาล์ม
เพิ่งจะคบวันนี้ค่ะ
เอาให้นะ
ถามว่าจะคบกันอีกนานไหม
คบคบกันประมาณจะเกือบสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อสิบปี
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าสนิทกันมาก
ค่ะ
จนกระทั่งปีใหม่เนี่ยไม่ไปเขาดาวที่อื่นมาบ้านคุณขวัญ
แล้วคือหนูก็ไม่ให้เขาไปไหนด้วยค่ะ ถึงเขาจะไปหนูก็ไม่ให้ไปไหนด้วยก็คือแบบ
ทำไมอ่ะ
คือคือด้วยความที่ปาล์มสนิทกับไม่ได้สนิทเฉพาะขวัญคนเดียวค่ะ
ค่ะ
คือสนิทกับทั้งคุณแม่พี่สาวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เหมือนเป็นคนมาในแบบเหมือนคนในครอบครัวเราโดยปริยายอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วพอวันปีใหม่ชวนปาล์มมาด้วยปาล์มเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในบ้านเรา
ก็ต้องม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
า ก็มา
แล้วทำกับข้าวกินกันที่บ้านปีใหม่เงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะทำกับข้าวกินกันค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำอะไร
หมูย่างแล้วก็บาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ย
หมูย่างกับบาร์บีคิวเอาตรงๆนะรสชาติเป็นไง
อร่อยพี่อร่อย
อย่ากัดฟันพูดเอามาจากใจ
อร่อยพี่แต่ว่า
เออแต่ว่ามีแต่ครับ
แต่ว่าแต่ว่า
หมูเค็มเค็มไปนิดนึง
เค็ม ไม่นิดอะพี่ติดซอกฟันนะ
จริงป่ะของเดียวติด
โอ้โห
ไม่ใช่
ซอกฟันเลย
คือมันไม่ได้เขาใส่อะไรกับเธอ
เขาอยากจะให้ฟันเรามีเกลือเข้าไปเพื่อบำรุงรากฟันหรือเปล่า
เหงือกเหงือกอะไรจะมีผล
ไม่คือหนูมีเหตุผลพี่โกคือวัน
ยังไง
คือวันนั้นนะพี่กบคือหนูซื้อของไปตอนเย็นใช่ป่ะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างบ้านอื่นเนี่ยเขาจะแบบหมักกันวันหนึ่งครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องมาแรปใช่ป่ะคะ
ค่ะ
แต่ของหนูคือหมักเสร็จไม่ถึงชั่วโมงแล้วเราก็ต้องมานั่งปิ้ง
ต้องรีบ
หนูก็เลยแบบจะเอาไงดีว่าหนูหนูก็คิดว่าอ๋อมันต้องเป็นธรรมชาติเราต้องใส่เกินไปหน่อยเพราะว่ากว่าหมูมันจะซึมเนี่ยมันก็ต้องซึม
ต้องเนื้อ อ๋อ
หนูก็คิดเป็นอย่างวิชาการเลย
รสชาติมันจะได้จัดๆไงมันจะได้แบบว่า
ใช่ใช่มันจะได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
พอดีเออเดี๋ยวเวลา
แล้วพอมาปิ้งเสร็จเค็มติดซอกฟัน
เฮ้ย
เดี๋ยว
จะไป
ป่านนี้ป่านนี้ยังไม่หายเค็มกันเลยนะ
จะไปย่างอะไรล่ะปาล์มพี่แนะนำว่า
ทำไงคะ
ให้เอาไปล้างน้ำก่อนแล้วมาย่างใหม่
เอาคำถามหนูดีกว่า
เออ
อ่ะขวัญเนี่ยก็คือมีงานโชว์ตัวบ่อยอยู่แล้วเรื่องร้องเพลงเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่คุณแม่กับปาล์มนี่สิคะชอบร้องเพลงหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ชอบให้ลูกร้องค่ะ
เออ คนนี้ละคะคนนี้ละคะเพื่อนคุณปาล์ม
อันนี้อยู่หลังเวทีค่ะจะเป็นแบบแนวกาดดูดูตลอดเพราะว่าขวัญเป็นคนชอบกินน้ำหนูจะมีเพื่อนแบบจะเรียกจะเรียกชื่อเรียกว่าอูฐ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะกินน้ำตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะมีเพื่อนคอยดูแล
อ่า เพราะ เข้าไปตลอดเวลาดู เอาไปเข้าศึกแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะเพราะเมื่อสักครู่นี้เราถามเรื่องของการร้องเพลงศึกแรกของเราคือ
ศึกดวลใหม่
ศึกดวลใหม่ บ้านแขกรับเชิญจะต้องดวลเพลงกับหน่วยบ้านบึ้มตัวต่อตัวเพลงต่อเพลงโดยวัดกันที่จำนวนคำที่ร้องถูกต้องดวลกันจนครบสามคู่บ้านไหนได้คะแนนมากกว่าชิงไปเลยหนึ่งเหรียญ
ผู้ที่จะทำการดวลศึกคนแรกคือน้องขวัญ
อ่า
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นน้องขวัญจะต้องเลือกคู่ดวลจากแผ่นป้ายดังต่อไปนี้ค่ะ
กล้องถ่ายรูปซัมซุง ผลิตภัณฑ์เอเซนต์ เอ เอส สาม จี โยเกิร์ตดัชชี่ ผลิตภัณฑ์ ซี พี น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำวิกซอพลัส รถจักรยานยนต์ซูซูกิ โฟร์โมด กรุงเทพประกันภัย โดฟโรออน
เอ๊
อ้าว จะทำการดวลกับใครนั้นเลือกเลยค่ะ
เลือกเลยครับใครดี ใครดี
ขอเป็นเอ่อซัมซุงแล้วกันค่ะ
ซัมซุง เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลือกเลือกคู่ดวลเพลงได้แล้วนะคะ จะต้องเลือกเพลงด้วยค่ะจากแผ่นป้ายหนึ่งสองสามแผ่นป้ายไหนดี
แผ่นไหนดี
ขอเบอร์สามแล้วกันค่ะ
แผ่นที่สามค่ะ
เบอร์สาม
หนึ่ง
เพลง
เพลง
สอง
เพลง โอ้โห พลิกล็อก
เพลง
พร้อมนะครับ พลิกมา
ไป
เฮ้ย
จะไม่รัก
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ไม่บอก ปล่อยให้ฉันเข้าใจผิดคิดไปเอง ปล่อยให้หัว
จะไม่รักก็ไม่บอก
ก็ไม่บอก
หลอกให้ฉันเมื่อกี้บอกปล่อยให้ฉัน ผิด
หนูทำดีที่สุดแล้วพี่
จะไม่รัก ก็ไม่บอกหกคำครับผม
เหรอ
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ไม่เอาเราไม่คุยกัน เราไม่คุยกัน
รู้แล้ว
พลิกล็อกคุณตั๊กนะครับมาเลย
มากกว่าหกคำ
เฮ้ยเฮ้ยจัดเต็มมาเฮ้ย เชื่อ ไป
จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันเข้าใจผิดคิดไปเอง หลอกให้คิดว่าเป็นกันเอง
เราไม่แคร์ เรามากกว่าหกคำ
แค่นี้ แค่นี้ก็เพียงพอ
เราไม่แคร์
จะไม่รักก็ไม่บอกหลอกให้ฉันเข้าใจผิดคิดไปเองสิบห้าคำ
เพราะฉะนั้นนะคะ ทีมบ้านเบิ้มได้ไปหนึ่งคะแนน
เย้ เฮ้ย
ขอบคุณครับอาจารย์
บ้านบึ้ม
โอ้โห
หัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อไปคนต่อไปก่อนเลยดีกว่าทางนี้จะเป็นใครคะคุณปาล์ม
คนต่อไป จะเป็นใคร
ปาล์มปาล์มก่อน
ก่อน ค่ะ
ปาล์มนะครับ
มาดูซิว่าจะเอาคะแนนคืนไปจากเราได้หรือเปล่าจะต้องดวลกับใคร
เออเลือกเจอกับใคร ใครดี
เชิญ
ใครดี
ซีพีก็ได้
ผลิตภัณฑ์ซีพีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ซีพีเป็น
โอ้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 
ไม่ทีนี้เพื่อนหนูบอกว่าไม่แข่งแล้วให้ชนะไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูคอยดูเลขาเรา
เดี๋ยวนะ ต้องเลือกแล้วครับหนึ่งหรือสองจะเลือกเพลงไหนดีหนึ่งหรือสองน้องปาล์มเลือกครับ
เบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งนะครับน้องปาล์ม
หนึ่งหนึ่ง
ออกมาเป็นเพลง
หนึ่ง
เพลง
สอง
เพลง
สาม
ไอ้ยา
มาก
คิดมาก
คิดมากของปาล์มมี่
ลีลาของพิธีกรละก่อนพร้อมนะคะ
คิด
จะไม่รัก
ไม่ใช่
ไป
คิดมาก
คิดมากคิดมาก
คิดมากของปามี่จาก เลขา เฮ้ยเฮ้ย เจ้าเฮ้ย
บอกกับฉันได้ไหม
เฮ้ย
มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา
เฮ้
ก
ย
ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่มันไม่ได้คำตอบ อ้า อะไรอะหนูร้องถูกนี่
งำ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 อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แต่ก็ถือว่าได้เยอะ ได้ไปยี่สิบห้าคำ ได้ข่าวมาน้องขวัญบอกคุณปาล์มนี่ยังค่อมจังหวะ
ป่านะไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดนะ
เดี๋ยวไม่ได้พูด
คิดมากปามี่จากน้องปาล์ม เฮ้ยเฮ้ย
บอกฉันได้ไหมว่ามันเป็นความบังเอิญหรือฉันคิดมาก
ถามน้องปาล์มสักนิดนึงเลยนะ
นับจังหวะนับจังหวะ
หนูมาทำไมอ่ะ
เพื่อนเขาเพื่อนเขา
เดี๋ยวว่าเพื่อนหนู
เดี๋ยวว่าเพื่อนหนูไม่เป็นไร
ตอนนี้ทีมเราได้อีกหนึ่งคะแนนแล้ว
อ่ะได้ไปเป็น
สองคะแนน
สอง
เย้
เท่ากับว่าเราได้หนึ่งเหรียญแล้ว
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
รับไปเลยหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวนะหนูขออนุญาตเปิดเพลงนี้ว่าสมมติว่าถ้าแม่ถ้าเจอเพลงนี้แม่จะร้องได้ไหม
อ่าลองดูลองดู
เอามา
วิมานเดนอาดนตรี
วิมานดิน
แม่ลองได้แม่ลองได้
ลองลองเออลองมาลองอยากฟัง
เดี๋ยวก่อนนะคะ ดึงดึงนี่นั่งร้อง
เอายัง
ยัง เตรียมตัวค่ะ ฝาก
ฝากรักเอาไว้ ฝากไฟในแสง
ร้องไปเลยค่ะ
ดวงดาว เทียบกายวับวาววาว
อยู่ไหน
อยู่ในฟากฟ้า
ดีมากแม่
ให้กำลังใจ
ก็สดใส
จำเนื้อไม่ได้ อ่านว่า
เอาเลยค่ะ ตะกายให้แววตา ให้นอนฝันดี
โอ้
ถึงแม่เลยเนี่ย คิดถึงแม่แล้ว
ไม่เอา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 
วันปีใหม่ที่ผ่านมา
ทำลายกัน
พาแม่ไปเที่ยวเชียงใหม่
แล้วแล้วไง
พาแม่ไปจุดโคมลอย
แล้ว
แม่ลอยตามโคมลอย
ตอนนี้หาแม่ไม่เจอแล้ว
ไม่เจอ
ใครติดต่อได้หรือว่ารู้จักกับแม่คุณตั๊กบริบูรณ์นะหรือว่าเก็บโคมนั้นได้ส่งคืนคุณตั๊กด้วย
ไม่เจอ
ไม่เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นหลบพักใจพักก่อน
คิดถึงแม่
ใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้ ตอนนี้เรามาสรุปเหรียญกันนิดนึงนะคะคุณเลขาว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะหน่วยบ้านบึ้มของเราค่ะมีหนึ่งเหรียญค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็บ้านแขกรับเชิญของเรานะคะ มีศูนย์เหรียญค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ ถึงยังไม่ได้เหรียญไปนะคะ แต่รับรองว่าช่วงหน้าเนี่ยได้แน่นอน เพราะว่าช่วงหน้ายังมีศึกที่มันและฮากว่านี้แน่นอน ตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไม่เหมือนนะกลิ่นไม่เหมือนกัน
ลองดมดู
มาชอนชัยบ้านนางเอกแสนสวย น้องขวัญอุษามณีค่ะ
ก็ยังคงเก็บของของคุณพ่อไว้ตลอด
มีรักเดียวคือเจ้าแล้วคิดบ้างหรือเปล่า